สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนผู้สนใจการลงทุนในสายเทคนิคนะครับ ผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ลงทุนให้ถูกเทรนด์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงทำการบ้านกันนะครับ ประจำวันนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาติดตามทำการบ้านกันนะครับ กับแฟนเพจลงทุนให้ถูกเทรนด์นะครับ มาฟังเรื่องหุ้นนี้เป็นเรื่องง่ายกันครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ตลาดนะครับ มีสัญญาณการบวกรุนแรงเลยนะครับ บวกมารวมๆ สี่สิบ จุดนะครับ วันนี้ ปิดไปที่ตำแหน่งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่จุด สองแปด นะครับ บวกมา สามสิบแปดจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ ก็เป็น แท่งฟื้นตัวแท่งใหญ่แท่งเขียวเต็มแท่งเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับนำบวกขึ้นมาด้วยกลุ่มพลังงานนะครับ กลุ่มสื่อสาร กลุ่มค้าปลีก เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็ช่วยๆกันบวกนะ ตัวผู้นำกลุ่มทั้งหมดเลยนะ ฟื้นตัวได้ รุนแรงมากๆเลยนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่สดใสเลยนะครับ สำหรับต้นเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็มีพักตัวแค่ช่วงต้นสัปดาห์เท่านั้น และหลังจากนั้นฟื้นตัวขึ้นต่อจากแนวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมสำหรับ list ในวันนี้มีตัวไหนกันบ้างนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดณช่วงเวลานี้นะครับ สวัสดีคุณพัสราด้วยนะครับ สวัสดีคุณกันทิมานะครับ อ่ะมาดูกันเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับ list ในวันนี้นะครับผมก็เต็มอัตรา สามสิบ ตัวนะครับ มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะร่วมกันมา หลายๆตัวเลยนะครับ list นี้สามารถไปทำการบ้านต่อได้นะครับเป็นหุ้นที่บวก พร้อมๆกับตลาดในวันนี้ที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างแรงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันใน list สิบ ตัวแรกนะครับที่มี เปอร์เซ็นต์ครับค่าของ volume เข้าที่สูงเป็นอันดับต้นๆสิบอันดับแรกนะครับก็มีบ้านปูนะครับ พี อาร์ ไนน์ InTouch เอ็ม ที ซี นะครับมีปตท.มี ซี เค มี ซี พี โอ นะครับรวมถึง True ไทยคมและ โอ อาร์ นะครับผม วันนี้บวกขึ้นมากันได้ในระดับแบบค่าเฉลี่ยคือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ละตัวที่ ฟื้นตัวขึ้นมาในวันนี้เนี่ยแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับก็สามารถทำการบ้านต่อได้ครับใน list เหล่านี้ที่จะไม่ได้พูดถึงนะครับเนี่ยตัวใหญ่ติดเข้ามาใน list หลังจากตัวสิบตัวนะฮะ มีผู้นำกลุ่มหลายตัว volume เข้าหนักมากนะครับ มาดูกันเลยครับผมสำหรับตัวแรกนะครับเป็นบ้านปูนะครับ สวัสดีคุณภัทรชัยครับสวัสดีคุณแทนครับคุณชัดชัยสวัสดีครับ สำหรับบ้านปูครับตอนนี้ฟื้นตัวเขียวสดใสเป็นแท่งเขียวที่โซนล่างนะครับราคาเบรกเส้นกดขาลงพร้อมฟื้นตัวแล้วนะครับสำหรับบ้านปูนะครับ เห็นนะครับว่าสัญญาณเบรกเส้นกดขาลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้นะครับกำลังจะจ่อ break high ที่โซน ห้าบาทแปดสิบ ตรงนี้นี่แหละนะครับล่าสุดปิดไปที่ ห้าบาทแปดสิบห้า นะครับกำลังจะออกสตาร์ทวิ่งอย่างเป็นทางการนะครับ ภาพก่อนหน้านะครับลงไปต่ำห้าบาทมานะครับแถวๆสี่บาทเจ็ดสิบ แปดสิบนะครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาในรอบเดือนนี้นะครับที่ผ่านมานะครับเดือนที่ผ่านมาก็ฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับล่าสุด ห้าบาทแปดสิบห้า นะครับ แบบนี้ไปไปไหนได้ต่อนะครับอัพไซด์เปิดโล่งเลยนะครับ เห็นนะครับว่าบ้านปูเพิ่งออกสตาร์ทเองนะครับราคา ห้าบาทแปดสิบห้า ตรงนี้นะครับ ผ่านได้นะครับมองถึงแนวนี้เลยครับที่เป็นแนวที่มีนัยสำคัญย่านประมาณ เจ็ดบาทเก้าสิบ นะครับ แนวก่อนหน้านะครับมี หกบาทเจ็ดสิบ นะครับ และเป็น เจ็ดบาทเก้าสิบ นะครับ สองเป้าใกล้ที่สุดนะครับผ่าน เจ็ดบาทเก้าสิบ จะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวยกตัวขึ้นไปหนึ่งกรอบด้านบนนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นโซนระหว่าง สิบ บาทถึง สิบเอ็ดบาทยี่สิบ นะครับ อันนี้คือภาพระยะยาวๆนะครับที่บ้านปูมีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้ใน สองสาม โซนราคาตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่ง ห้าบาทแปดสิบห้า นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ในจุดเริ่มต้นฟื้นตัวนะครับ ก็อาจจะดูมาช้าหน่อยนะครับ แต่มาแล้วนะครับสำหรับบ้านปูนะครับ สวัสดีคุณอิ๋วด้วยนะครับ สวัสดีครับ ถัดไปตัวที่สองครับเป็น พี อาร์ ไนน์ ครับ โรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ นะครับ น่าจะไม่ได้อัปเดตกันนานมากนะ ตัวนี้เพิ่งติดเข้ามาใน list หลังจากที่ไม่ได้ดูนานเลยนะครับสำหรับโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ ขออนุญาตอัปเดตกราฟเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับ พี อาร์ ไนน์ นะครับเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ ราคาของเขาเนี่ยนะครับเป็นทรงเดียวกันกับ บี ดี เอ็ม เอส เลยนะครับหรือว่า บี เอช นะครับที่ราคาของเขาเนี่ยนะครับอยู่โซนบนๆนะครับราคาเดินทางขึ้นมาตั้งแต่ช่วงหลังวิกฤตนะครับก็ฟื้นตัวจากต่ำสิบ บาทล่าสุด สิบเก้าบาทแปดสิบ แล้วนะครับ วันนี้ติดเข้ามาใน list นะครับที่โซนบนนะครับก็แปลว่า upside ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจำกัดนะครับแต่ถามว่าไปต่อได้ไหมก็ยังไปต่อได้นะครับเพราะว่าขาขึ้นของเขา ยังไม่เสียทรงนะ volume ยังไม่ออกด้วยนะครับ อ่ะนี่นะครับสำหรับ พี อาร์ ไนน์ นะครับ ไม่ได้พูดถึงนานมากนะครับ เพราะว่า อ่าไม่ค่อยติดหุ้น volume เข้าผิดปกติเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณการกดไลค์กดหัวใจด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ จากโครงสร้างล่าสุดของเขานะครับ จะเห็นได้ว่ามีการสะสมกำลังในรูปแบบ flag นะครับ เป็นการบีบอัดในกรอบสามเหลี่ยมแล้วล่าสุดนะครับ break high ชุดก่อนหน้าขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงถึง แรงซื้อที่แข็งแกร่งมากพอที่จะ ไปต่อนั่นเองนะครับผมสำหรับเป้าหมายนะครับ สามารถมองจาก กรอบระยะสะสมเดิมข้างล่างนะครับ ยกขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่จะทำจุดสูงสุดใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับ พี อาร์ ไนน์ นะครับ เป้าหมายถัดไปเนี่ยจะเป็นโซนนี้นะครับ โซนแรกจะเป็นใกล้ที่สุดนะ ยี่สิบบาทห้าสิบ ถึง ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ ส่วนเป้าหมายถัดไปกรอบบนนะจะอยู่ที่ตัวเลข ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ นะครับ สำหรับ พี อาร์ ไนน์ นะครับ ตอนนี้เป็นขาขึ้น break high ชุดก่อนหน้ากำลังจะไปต่อนะครับ high ก่อนหน้าอยู่แถวย่าน ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะ สร้างเอาไว้ตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็แปลว่าการวิ่งใน Channel ของเขานะครับ ที่เป็น Up Trend ตรงนี้นะครับ มีโอกาสครับที่จะ break high ก่อนหน้าขึ้นไปนะครับ อาจจะทำจุดสูงสุดได้ ในโซนนี้ได้เลยนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะ เป็นกรอบบนของ Channel นี้นะครับ Channel Up Trend นะครับ ถัดไปนะครับเป็น InTouch ครับ สำหรับ InTouch เองนะครับ ก็มีประเด็นเรื่องของการควบรวมกิจการนะครับ เป็น หุ้นใหม่ชื่อ Newco นะครับ ก็ ยังแรงดีต่อเนื่องนะครับ ราคาสร้างจุดสูงสุดใหม่ทะลุขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ก็คือติดลมบนไปแล้วนะครับ เป้าหมาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ เก้าสิบสาม บาทเนี่ย ไม่ไกลแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ย แปดสิบเก้า บาทเข้าไปแล้วนะครับ เห็นนะครับว่าตัวนี้นะครับเคยให้ข้อสังเกตเรื่องของการไซด์เวย์อยู่ในกรอบ ตรงนี้มา สาม ปีนะครับ เวลาระเบิดก็ระเบิดได้ไกลนะครับ เห็นนะครับว่าตอนนี้จ่อที่โซนไฮเก่าชุดก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็แปลว่ากรอบสะสมตรงนี้กำลังจะถูกทำลายนะครับ เดินหน้าขึ้นต่อนะครับ แปดสิบเก้า นะครับ ยืนได้นะครับ เป้าหมายจะเปิดนะครับ อัพไซด์ขึ้นไป อีกเรื่อยๆเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมี เก้าสิบสี่ บาทนะครับ นะครับ แล้วก็แนวนี้นะครับ แปดสิบเก้า ควรที่จะยืนให้ได้นะครับ เพื่อที่จะไปต่อกรอบบนถัดไปมี เก้าสิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสาม บาทถึง หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ นะครับ ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ เพราะว่า บรรยากาศของตลาดนั้น กลับมาดีครั้งหนึ่งนะครับ ดีมากๆด้วยนะ นี่คือ InTouch ครับที่ยังแข็งแรงต่อเนื่องผู้นำกลุ่มสื่อสารนะครับ เป็นหุ้น Holding นะครับของ Advance นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับผมเป็นตัว เอ็ม ที ซี ครับ สำหรับ เอ็ม ที ซี ครับเราเคยดูกันตั้งแต่โซนย่านประมาณ สี่สิบ ต้นๆนะครับช่วงที่เขาพักตัวลงไปชุดนี้ นะครับที่ สามสิบเก้า บาทย่อลงไปไม่หลุดดีดกลับได้ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ อ่าและล่าสุดครับเดินหน้าขึ้นต่อแล้วนะครับ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับ กลุ่มนี้ได้ทำคลิปไฮไลท์ไว้แล้วนะครับก็คือ ชื่อคลิปว่า สำรวจหุ้นกลุ่มการเงินนั่นเองนะครับก็ ไปแล้วนะครับแบบนี้นะครับภาพของการเบรกเส้นกดขาลงนะครับมีการสร้างไฮใหม่ชุดใหม่ขึ้นมาแถวๆใกล้ๆห้าสิบย่อลงมาที่สามสิบเก้านะครับไม่หลุดดีดกลับขึ้นมาแบบนี้นะครับโอกาสที่เขาจะฟื้นตัวไปต่อ มีสูงเลยทีเดียวนะครับเป้าหมายแรก โซนนี้นะครับ สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ ถึงห้าสิบสี่สลึงนะครับ ซึ่งกรอบสะสมชุดนี้นะครับกำลังจะถูกทำลายเช่นเดียวกันครับอีก ประมาณสองบาทเท่านั้นนะครับก็จะเบรกกรอบชุดนี้ขึ้นไปได้นะครับเป้าหมายเนี่ย อัพไซด์จะเปิดไปที่โซนบนเดิมตรงนี้เลยนะครับ ย่านระหว่างหกสิบห้าถึง หกสิบเก้า ห้าสิบ นะครับ อ่านะครับไม่ว่าจะสวัสดิ์ เอ็ม ที ซี นะครับมาพร้อมๆกันเลยนะครับ เอ็ม ที ซี ก็ confirm การหยุดลงนะครับยก low จ่อ break high เพื่อเป็นขาขึ้นต่อแล้วนะครับตอนนี้เป็นภาพขาขึ้นชัดเจนนะครับเป้าหมายยังมีรอทดสอบอีกสองโซนตรงนี้นะครับ สวัสดีคุณนิพาด้วยนะครับ ถัดไปนะครับผมเป็นตัวปตท.ครับตัวที่ห้านะครับ มาแล้วครับกับหุ้นพี่ใหญ่นะครับ ผู้นำกลุ่มพลังงานซึ่งนำบวกวันนี้ค่อนข้างชัดเจนครับ ราคาของเขายังนอนก้นอยู่ข้างล่างด้วยซ้ำนะครับกับ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า ตรงนี้นะครับก็ยังถือว่าได้เปรียบ ในเรื่องของการลงทุนอยู่เลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งก็ใช่นะครับแล้วก็บรรยากาศตลาดเองก็กลับเข้ามาสู่บรรยากาศที่ มีการลงทุนคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้วอลุ่มตลาด แปดหมื่น ล้านนะครับวอลุ่มเข้าหนักมากนะครับ นะครับปตท.แม้ว่าจะดูกันณเวลานี้เองนะครับเห็นได้ว่าราคาของเขาเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นตัว ตามบรรยากาศตลาดรุนแรงอะไรนะก็แปลว่าการ confirm การผ่านเส้นกดขาลงตรงนี้ confirm ที่ณจุดจุดนี้แล้วนะครับการกลับมายืนเหนือ สามสิบสามบาทห้าสิบ ได้นะครับแบบนี้ไม่หลุดนะครับก็ รอฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับ สำหรับปตท.นะครับเป้าหมายนะครับจะมองที่โซนนี้นะครับสามสิบเก้าสลึงเป็นที่แรกนะครับ ลงมานานครับลงมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ ลงจาก หกสิบ บาทมาสะสมกำลังกันใหม่ที่ ย่านใกล้ๆเคียง สามสิบ บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้ฟื้นตัวขึ้นมา สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ก็ยังไม่ได้ห่างจากโซนข้างล่างตรงนี้เท่าไหร่นะครับก็ถือว่า ยังได้เปรียบอยู่นะครับและ upside มีนะครับอย่างน้อยหกบาทตรงนี้เป็นโซนแรกผ่านได้นะครับเป้าหมายถัดไปก็จะเป็น ตำแหน่งนี้นะครับ ย่าน สี่สิบห้า ถึง สี่สิบเจ็ด บาทนะครับ อ่ะนี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับของ การฟื้นตัวฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นนะครับลักษณะจากโซนล่างตรงนี้เนี่ย downside จำกัดแล้วนะครับแล้วก็ upside เนี่ยจ่อรอเปิดอีกมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับปตท.หุ้นที่ เป็นยักษ์หลับอยู่นะครับ น่าจะใกล้จะตื่นจะฟื้นแล้วนะครับ ถัดไปตัวที่หกนะครับเป็นตัว ซี เค ครับ สำหรับ ซี เค นะครับราคามีการฟื้นตัวจากโซนล่างขึ้นมาเป็นแท่งสีเขียว สองสาม แท่งติดนะครับตรงนี้นะครับ เห็นนะครับว่าราคาก่อนหน้าเนี่ยพุ่งลงไปหลุดโลนะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นมาได้แล้วนะครับ สำหรับชอกันช่างนะครับราคาปัจจุบันที่ สิบเก้าบาทหกสิบ นะครับ ย่อลึกลงไปนะครับแถวแถวหลุด สิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้เกิดสัญญาณ overlap แล้วนะครับกลับมาเหนือโซน low เก่าตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เป็น false break นะครับ ลงไม่จริงนะครับมีสัญญาณประการปฏิเสธการลงทันทีนะครับเมื่อลงไปแถวย่านประมาณ สิบเจ็ด บาทตอนนี้กำลังเดินหน้าต่อนะครับสำหรับชอกันช่างนะครับเป้าหมายแรก ยี่สิบ บาท ใกล้เคียงแล้วนะครับอีก สี่สิบ สตางค์นะครับก็จะถึงนะครับส่วนถัดไปจะเป็น ยี่สิบเอ็ดห้าสิบ และโซนสำคัญกรอบบนที่ผ่านได้ยากในครั้งก่อนนะครับตัวเลข ยี่สิบสี่ห้าสิบ นะครับเห็นนะครับว่าเป็น ภูเขาสามลูกเลยนะครับ อ่ะนะครับก็ดูกันครับว่าจะ ไปต่อไหมนะครับเมื่อ ผ่าน ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบ แล้วเนี่ยเป้าหมายตรงนี้นะครับเป็นแนวสำคัญที่ เฝ้ามองเป็นแนวต้านเอาไว้ก่อนนะครับเนื่องจากขึ้นชนมาแล้วเกือบจะสามครั้งนะครับ ผ่านได้เดี๋ยวค่อยดูเป้าหมายถัดไปด้านบนนะครับ สำหรับ ซี เค นะครับ ถัดไปก็ผมเป็นตัว ซี พี โอ ครับ กับผู้นำกลุ่มค้าปลีกนะครับราคาฟื้นตัวมา เหนือ หกสิบ ได้แล้วนะครับ ล่าสุด หกสิบสาม ห้าสิบ นะครับเป็นแท่งเขียวใหญ่ไล่ขึ้น ก็ตัวนี้ได้เน้นย้ำแล้วนะครับช่วงโซนล่างครับที่เขาลงมาทดสอบ อ่าย่านประมาณ ห้าสิบสี่ บาทตรงนี้นะครับที่ ย้ำเป็นโซนแนวรับมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วพอมาถึงในปีนี้ก็ไม่หลุดนะครับแล้วก็เป็นจุดยกตัว ที่สำคัญเลยนะครับ ราคาตอนนี้ผ่านเรื่องของการกลับตัวแล้วนะครับสัญญาณกลับตัวของเขาเนี่ยครับจุดออกสตาร์ทวิ่งอยู่ตรงนี้ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบ นะครับ ผ่านได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินหน้าขึ้นเพื่อทดสอบนะครับโซนเป้าหมายถัดไปนะครับอีกไม่ไกลแล้วนะครับที่โซนใกล้เคียงไฮเก่าชุดก่อน ที่สร้างเอาไว้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะมี หกสิบหก ห้าสิบ นะครับ ถึง เจ็ดสิบ บาทนะครับโซนแรก แล้วก็ถัดไปจะเป็น เจ็ดสิบสี่ บาทสลึงนะครับ สำหรับ ซี พี โอ นะครับ confirm การกลับตัวแล้วนะครับ ใครที่มีแล้วก็ยังคงถือได้ต่อไปนะครับ run trend ได้นะครับกับหุ้นที่ confirm การกลับตัวแล้วนะครับ ถัดไปนะครับตัวที่แปดเป็น True นะครับ True ก็เดินหน้าขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันกับหุ้นสื่อสารวันนี้อย่าง Advance ก็ทำราคาจุดสูงสุดใหม่ สองร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับถึงเป้าหมายที่เคยพูดไว้จนได้นะครับ แรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับสัญญาณการฟื้นตัวของเขาก็ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็แข็งแรงนะครับสำหรับ True ดูค่อนข้างง่ายค่อนข้างชัดเลยนะครับว่าขาขึ้นก็คือขาขึ้นนะครับ ราคาของเขานะครับก็ เดินทางขึ้นมาที่กรอบที่สองแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีอัพไซด์นะครับ ที่รอขึ้นไปทดสอบนะครับตัวเลข ก็จะเป็น สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะอีกไม่ไกลแล้วครับ ล่าสุด สิบบาทเจ็ดสิบ เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ สิบสองบาทยี่สิบ นะครับโซนนี้นะครับเป็นโซนแรกแล้วก็เป้าหมายกรอบบนของราคาจะอยู่ที่ สิบสาม บาทนะครับ ตอนนี้ก็ดีทั้งหมดนะครับดีทั้งกลุ่มเลยนะครับสำหรับกลุ่มสื่อสารนะครับ True เองก็เป็นผู้นำการฟื้นตัวมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ มาดูกันในตัวที่เก้าเป็นไทยคมและตัวที่สิบ โอ อาร์ นะครับ ไทยคมนะครับยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเครือเดียวกันครับกับ เครือของ Advance นะครับ กับหุ้นไทยคมนะครับก็มาด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับภาพของเขานะครับราคา ก็ยังคงดำเนินในทางขาขึ้นอยู่นะครับมีการย่อลงมาทดสอบโลยกโลที่ตำแหน่งนี้นะครับย่านประมาณสิบบาทตอนนี้ทะลุขึ้นมาถึงสิบสามบาทนะครับ กำลังเจาะรอเบรกแนวสำคัญที่โซน สิบสี่บาทสามสิบ นะครับ ซึ่งผ่านได้นะครับอัพไซด์จะเปิดไปที่เป้าหมายกรอบบนนะครับ ตัวเลขนะครับมี สิบสี่บาทสามสิบ ถึง สิบห้าบาทเก้าสิบ นะครับ เป็นโซนแรกนะครับ ถัดไปโซนที่สองนะครับจะดูแถวๆไฮเก่าชุดก่อนนะครับตัวเลขคือ สิบเจ็ดบาทหกสิบ นะครับ ถึง สิบเก้าบาทนะครับ อ่านะครับสองโซนนี้นะครับเป็นเป้าหมายสำหรับตัวไทยคมนะครับ สุดท้ายนะครับส่งท้ายด้วยตัวนี้นะครับกับ โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ ที่สังกัดอยู่ในกลุ่มค้าปลีกนะครับก็ ราคานะครับ มีสัญญาณการ confirm การฟื้นตัวจากโซนล่างนะครับตำแหน่งที่สู้กลับก็คือโซนประมาณ สิบสี่ บาทนะครับดีดกลับขึ้นมาล่าสุด สิบหกบาทยี่สิบ นะครับขึ้นมาต่อเนื่องสามสัปดาห์แล้วนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นโซนล่างๆเหมือนกันครับหน้าตาลักษณะทรงกราฟก็คล้ายๆกับตัวปตท.เลยครับที่เป็นขาลงมานานครับแล้วก็เพิ่งจะเริ่มมีสัญญาณการ ฟื้นตัวให้เห็นนะครับเป็นสัปดาห์แรกๆนะครับ โอ อาร์ เองก็ยังอยู่ในจุดที่ยังได้เปรียบมากๆอยู่นะครับ เห็นนะครับว่าจอบเบรกเส้นกดขาลงนะครับ เพิ่งเริ่มฟื้นตัวได้ซ้ำนะครับ จุดออกสตาร์ทวิ่งของเขาเนี่ยนะครับที่ สิบห้าบาทหกสิบ นะครับ เปลี่ยนหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ กรณีมีการพักตัวลงมานะครับ ตอนนี้ครับมองเรื่องของการเบรกเส้นกดขาลงนะครับ เป้าหมายถัดไปจะเป็น สิบแปดบาทสิบ นะครับ และโซนที่สองแนวสำคัญมากกว่าอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทยี่สิบ นะครับ ถึง ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ นะครับ อ่ะ สำหรับ โอ อาร์ เองนะครับ ยังมีทางเดินอีกยาวไกลเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านพ้นความเป็นขาลงนะครับ สำหรับ โอ อาร์ นะครับ มีแท่งเขียวขึ้นมานะครับ จอเบรกเส้นกดขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ โอ อาร์ ก็มองเรื่องของการฟื้นตัวจากโซนล่างได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของ SET Index ปัจจุบันนี้หน่อยนะครับ วันนี้พุ่งสูงพุ่งแรงมากๆนะครับขึ้นมา เห็นนะครับว่าภาพของกราฟสัปดาห์นี้นะครับ ย่ำๆอยู่ที่ต้นสัปดาห์เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ พออะไรผ่านเส้นกดขาลงทุกอย่างก็จะดีหมดนะครับ เห็นนะครับว่าโฟกัสที่ สอง สัปดาห์ก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้แหละนะครับที่เซตจอมเบรกเส้นกดขาลงแล้วผ่านได้ขึ้นยาวๆเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ จุดนะครับ เป้าหมายถัดไปจะเป็นตัวเลขนี้แล้วนะครับ ก็คือตัวเลข หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ นะครับ แบบนี้คือทางซ้ายโล่งครับ ก็ขึ้นมาได้อย่างสะดวกโยทินเลยนะครับ สำหรับตัวนี้อ่ากับเซตนะครับ มี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ค่อยๆดูไปทีละแนวแล้วกันนะครับ สำหรับเซตเองก็ถือว่าบรรยากาศกลับมาสดใสมากๆนะครับ ในช่วงปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย กลางเดือนอาจจะดูแบบย่ำแย่นะครับ แต่พอกันยามาเนี่ยครับ พลิกฟื้นเป็นขาขึ้นชัดเจนแบบมาพร้อมกันทั้งตลาดด้วยนะครับ แบบนี้ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างกลับตัวได้ดีนะครับ มีความเชื่อมั่นของนักลงทุนกลับมาแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปการทำการบ้านที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นประจำนะครับ ในวันที่ตลาดเปิดนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ สำหรับแฟนเพจลงทุนให้ถูกเทรนด์นะครับ อย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องทางไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ที่ผมจะได้อัปโหลดในทุกๆโอกาสเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ